ไปกันต่อครับพี่น้องครับกับหวยซาซาบัดบันครับพี่น้องครับหวยซาหวยลือหวยพ่อช้าง ตามสโลแกนครับถูกมากกว่าผิดงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับปังเหลือเกิน สวัสดีครับพี่ซี่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับ เมื่อนี้แอดมินสิบห้าพีผ้าน้อง เอฟ ซี ทางช่องพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาไปตามต่อกับหวย พ่อช้าง สุดยอดมากๆครับพี่น้องครับ ยิ่งเป็นหวยฝันและหวยสูตรคำนวณของพ่อช้าง ตามสโลแกนที่แอดมินบอกเก้าร้อยสิบไว้ถูกมากกว่าผิดซากันปัดบานครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอ ซี ทั้งช่องครับงวดที่ผ่านมาหวยพ่อช้าง ฝันจังได้คนจังใดจังฝันขักฝันแน่แต่ครับพี่น้องครับ ฝัน แอดมินบอกเก้าเราสิบย้ำนักย้ำหนา ว่า ผี มาบอกใส่หูครับพี่น้องครับสามสองโตเดียวโคโลตรงกับเลขคำนวณสูตรคำนวณนำครับพี่น้องครับ พี่น้องเชื่อ ก็ถือกันไปครับถ้าไม่เชื่อก็อดคือแอดมินล่ะครับแอดมินก็อดคือกันครับพี่น้องครับ เพราะว่าหวยสามสองแอดมินไม่ชอบมันตรงกับเลขดับนำครับพี่น้องครับ ตรงกับเลขดับคณาจารย์แอดมินก็เลยไม่ซื้อ ผ่านโอกาสไปน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ วันนี้แอดมินจะพาพี่พาน้องไปฟังจากปากพ่อช้าง ว่างวดนี้เลขนำของพ่อช้างสิให้ตัวใด โดยเฉพาะหวยฝันครับแอดมิน จะพาพี่น้องเฮ้าไปตามต่อกับหวยพ่อช้าง สิมีตัวใดแน่เอาไปฟังจากปากพ่อช้างไปนำกันเลยครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
เออ
ห่วยไปอยู่ใสดูนี่คือเสียงโบกโบกเว่ย
อยู่เพื่อนนี่ล่ะได้บ่อยหยอกกัน
อ๋อโอ้ยงวดบางหันนี่เขาคือซาว่าได้เป็นแสนขักกระดักกระดอแท้
ใส่ตาเขาแล้ว
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดอีหยังคนอีหยังฟันแม่นคักกระดักกระดอ วันนี้ตามต่อคุณพ่อตามต่อกินข้าวแรงแล้วบ่
บ่
บ่ทันได้กินข้าวแรงอยู่
อืม
ว้ายมันสิได้กินยงกินยาแบบนี้
ก็บ่อยากดอก
เอาบ่ อ่ะไปกันเลยมันสิเด็กรบกวนเวลาคุณพ่อ
อืม
เลขน้ำเอาเลขน้ำก่อน
เจ็ดกับหนึ่ง
เลขน้ำเท่าไรเกาะ
เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดและหนึ่งอ่ะเอาหลักเจ็ดก่อน
เจ็ดกับเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์โอ้ยมามักแทนอแถบาทนี่มัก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 
เจ็ดสอง
โอ้ยสุดยอด มัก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 
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า อ่าลักหนึ่งบาทนี่
หนึ่งก็มีหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แล้วก็หนึ่งแปด
แล้วก็หนึ่งแปด
เออ หนึ่งเจ็ดนี่เป็นเลขชนหลักหน่วยหลักสิบชนกันมันจะไปนำกันได้จาก
ว่านี่บ่ อ่ามีเหตุผลมีเหตุผล
แต่ว่าหนึ่งแต่ว่าหนึ่งนี่
อ่ะ
เด่นแห่งกว่าเจ็ดนะ
หนึ่งนี่เด่นแห้งก็เจ็ดแม่นบ่
อืมหนึ่งมา
ห่วย
โตนะ
โอ้มันชนกันทุกหลักวันซะ
อืมหน่วยสิบชนกันเบิดแต่ว่า
อืม
ก็มีโอกาสเป็นไปได้หนึ่งหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งหนึ่ง
กันไว้หนึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งหนึ่งเป็นตัวกันเนาะ
อืม
อ่าฟันให้สี่คู่แน่คุณพ่อฟันให้แน่
สี่คู่ก็มีหนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
หนึ่งสี่และหนึ่งห้า
อืม
หลักเจ็ดเด้
เจ็ดก็มีเจ็ด เก้าครับ เจ็ดสอง
เจ็ดเก้าและเจ็ดสองโอ้ยมักเลยเนี่ยพวกขามักเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองแห้งแห้งงวดนี้
ก็บ่ฮู้ละ
เออจังสิเป็นจังไดฝันบ่คุณพ่อฝันบ่
โอ้บ่ฝันไปแล้วดอกฝันจะเป็นเลขหนึ่งสี่บ่จักเลข
อ้าวบ่แม่นสิมาเลขเล่าอีกแล้วหรือ
หนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ล่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าบ่ฝันว่าจังไดเดี๋ยวนี้เอาเอาแปลความฝันให้ฟังมันผีตัวเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้มาบอกเดี๋ยวนี้
จะพอแล้ว
เอาบ่ เอาฝันว่าจังไดบอกให้ฟังแหน่เอา เอฟ ซี ทั้งช่องอยากได้ยินความฝันของเจ้า
ฝันยังฝันว่า มีครูบาเพิ่นว่า อันอยากได้เงินอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเงินที่ไปรับไอ้เครื่องไก่เด้อเพิ่นว่ามีแต่ไปลอยลงไป ไปเอาเด็กน้อยไปนำบัดเด็กน้อยมันว่าร้อยหนึ่งมันว่า
เอา
ร้อยหนึ่งคือบ่ใหญ่มันว่า
เด็กน้อยนั่นบอกว่าร้อยหนึ่ง
อืม
ไปลัดเอาทั้งไตหมายความว่า
หน่วยก็บ่ฮู้แล้วล่ะเพิ่นว่านั่น
หนึ่งไปลัดเอาทั้งไตเพิ่นว่าบ่
เออ
บาดนี้เด็ก
เป็นลางเด้อแต่หนึ่งมันหนึ่งลางเด้อเลขเด้อหมวดนี้เด้อ
วันนี้วันสาขันแม่นหนึ่งกับแม่นหนึ่งลางวันสา
หนึ่งนี่มีลางแน่นอนนะจักสิแนวใดแต่ว่าบ่
บ่ลางกับบนละแม่นบ่ โอ้ครูบาเพิ่นว่าบ่
ใจลางแห้งกว่าละคืนเนาะ
ห่วยบ่แม่น
เก็บเนี่ย บนบ่จัก
บ่แม่นมันสิหนึ่งแปดบ่ล่ะคุณพ่อ
ก็บ่ฮู้แหล้วหนึ่งแปดก็ซื้อเบิดเด้ก็เลยบ่หลายตัวตัว
น้อ น้อเบิ่งเด้อผู้ขาสิทวนเด้อ
เออเพิ่นก็มีหนึ่งหนึ่งล่ะตัว
ตกกันน้อ
กันไว้ อืม
เบิ่งเด้อผู้ขาสิทวนเด้อบาดนี้เด้อเลขนำของเฮางวดนี้ เจ็ดกับหนึ่งแม่นบ่
อืม
เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแม่นบ่
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดแม่นบ่
อืม
อู้หนึ่งแปดนี่ อันตรายแห้งในคุณพ่อ พระเป็นแปดเด้พระเป็นแปด ปล่อยแบ่งลอยลงมาบ่ที
เออ
ห่วย
ไปไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ว่าร้อยเดียวติดเงินบาทพุ่นน่ะไปจกได้ผงเอ้แต่เงินใบลอยกูว่าในความฝันมีแต่ใบแดงๆเอาใส่จุดเต็มถุงพุ่นแล้วล่ะเงินเนาะ
อ้าวอ้าวเอาหนึ่งศูนย์ไว้จัก กันหนึ่งศูนย์ไว้
เออมันก็มีอยู่ในความอันตัวก็ศูนย์หนึ่งนั่นล่ะตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นล่ะแต่ว่า เป็นจังไดก็ ปล่อยเอาหย่อนๆเอาซ้ำนี่ล่ะ
นอ กันเน้นๆมาให้พอแห้งแล้วนอกันเน้นๆมาแล้วนะแปดคูแปดคูเก้ากับเลขกันนอ
อืม
ระบาดนี้กัน ทั้งบนทั้งล่างไปและกลับผู้ใดมักกระจัดไปตัวแม่นบอ
บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
เออไม่ชอบก็ดูผ่านแม่นบอ ความฝันของเจ้านี่แม่นอีหลีวันนี้ว่าผู้ขาสิตีถือบ่ผู้ขาตีหนึ่งแปด
ก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าก็หนึ่งแปดก็ปล่อยไปอยู่แต่ว่า ก็ความคิดก็มักหนึ่งหลายแฮงกว่าเจ็ดอยู่แต่ว่า มันเป็นไปได้เบิดล่ะจ้า คนบอกอยู่บ้านนอกผู้ออกอยู่กรุงเทพมันว่า
เออ แมน แมนเอารบกวนเวลากินข้าวแรงครับคุณพ่อ
อ่า
ขอบคุณขอบคุณหลายๆให้เอซี่ทั้งช่องมัก
ว่า
ชอบกระจัดคัดกะเบิ่งผ่านทอนตัว
ก็นั่นตัวเรื่องมัน
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับพี่น้องครับพี่น้องได้ยินจากปากพอสร้างกันปัดทุกคนครับบางคนจะไม่เข้าใจแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้เอฟซีทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาน้องนุ่งทุกท่านเอาไปพิจารณาอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะเลขฝันของพอสร้างนะครับเด้อแอดมิน ตีความหมายว่าหนึ่งแปดให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิบห้าพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับงวดที่ผ่านมาหวยพ่อช้างสากันปึ๊ดบ้านครับพี่น้องครับหวยพ่อช้างงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขนำของพ่อช้างครับแปดและสอง แปดและสองผลหวยออกสาม สองล่างตรงตรงครับพี่น้องครับตรงตรง ได้เป็นแสนครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเฮกันเบิดบ้านครับพี่น้องครับโดยเฉพาะหวยฝันของพ่อช้างถ้าพี่น้องเลื่อนผ่าน ไม่ฟังการอธิบายของแอดมินจะไม่รู้ที่มาที่ไปของคำว่าหวยฝันผีมาบอกข้าหูครับพี่น้องครับสาม สองเม็ดเดียวตรงกับสูตรของคุณพ่อ วันนี้ พี่น้องได้ยินจากปากพ่อช้างกันเบิดทุกคนครับอย่าเลื่อนผ่านนะครับเด้อฟังการอธิบายฟังการสนทนาแอดมินกับพ่อช้างให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาแอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับจะอธิบายให้พี่น้องเฮาผู้ที่ ฟังไม่เข้าใจอีกรอบหนึ่งครับเฮามาเบิ่งกันเลย นี่ครับพี่น้องครับหวยพ่อช้างงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดครับพี่น้องครับเลขนำของพ่อช้างพ่อช้างให้มางวดนี้เจ็ดและหนึ่ง เจ็ดและหนึ่งถูกมากกว่าผิดครับพี่น้องครับแอดมินเขียนผิดอีกแล้วแอดมินเขียนผิดอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยว เอฟ ซี ทักมา เดี๋ยว เอฟ ซี ทักมาเขียนผิดเด้อแอดมินอีกขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อแอดมินเขียนผิดอีกแล้ว หวยพ่อช้างครับพี่น้องครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขนำของพ่อช้างครับพี่น้องครับเจ็ดและหนึ่ง เจ็ดและหนึ่งบนและล่างถูกมากกว่าผิดครับพี่น้องครับถูกมากกว่าผิดเริ่มต้นกันนะครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าตัวเน้นๆขีดให้นี่พ่อช้างฟันจากปากพ่อช้างเองครับพ่อช้างฟันมาให้เจ็ดสองและเจ็ดเก้าส่วนหลักหนึ่งครับพี่น้องครับส่วนหลักหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปด นี่ครับพี่น้องครับ พร้อมกับพ่อช้างกันมาให้ หนึ่งหนึ่งและหนึ่งศูนย์เป็นตัวกันครับงวดนี้พ่อช้างฝันว่า ครูบาหรืออาจารย์ ภาษาไทยว่าอาจารย์ครับพี่น้องครับ บ้านนอกของหน้าบอกว่าครูบา เพิ่นปล่อยเงินลงมา ไหลลงมาในน้ำ มีเด็กน้อยมาน้ำครับพี่น้องครับมีเด็กน้อยมาน้ำหยิบเอาแบ่งร้อยมาให้ พี่น้องสิตีว่าจังไดครับ พี่น้องสิตีว่าจังไดแอดมินชอบ หนึ่งแปดครับพี่น้องครับหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองแอดมินก็ชอบเพราะว่าตรงกับเลขแอดมินครับหนึ่งแปดนี่คือแอดมิน ตีความหมายจากความฝันของพ่อช้างแต่พ่อช้างฟันให้หนึ่งสี่และหนึ่งห้านะครับเด้อหวยแปดชุดนี้ให้พี่น้องเอาไปตัดกับท่านอาจารย์ทุกคณาจารย์บอกว่าสิเป็น เอฟ ซี น้องเอหรือท่านอาจารย์ออไม่เชื่อไม่เป็นไรหรือพญเจดีจากนนทบุรีพร้อมกับหวยแอปมินดับสนิทดับ บนแอดมินลงไปให้ก่อนหน้านั้นแล้วพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดด้วยครับเด้อถ้าคิดว่าโอ้ยขอบ่ตัดหรอกแอดมินขอสิซื้อบัตรทั้งแปดตัวนี่ล่ะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไร พิจารณาเอาเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องยังเชื่อมั่นหวยพ่อช้าง เลขความฝันของพ่อช้างหรือเลขนำของพ่อช้างโดยเฉพาะเลขนำครับพี่น้องครับเลขนำของพ่อช้างถูกมากกว่าผิดจริงๆซากันบัดป่านครับหวยพ่อช้างสุดยอดสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตอง พิจารณาก่อนการตัดสินใจก่อนการลงทุนทุกครั้ง จงพึ่งไว้เสมอไว้ว่าแอดมินจะบอกกล่าวเราซิบทุกคลิปไม่มีใครรู้จริงครับพี่น้องครับบ่มีใครหูจริงครับถ้าเพิ่นหูจริงเพิ่นรวยไปแล้วแต่งวดที่ผ่านมาเขาก็ได้เป็นแสนแสนเบิดบานครับพี่น้องครับหวยพ่อช้างซากันเบิดบานอีหลีตามสโลแกนคำซาคำลือครับกับสวัสดีเอซี่เก่าเอซี่ใหม่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยกับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทุกคณาจารย์แอดมินกับแอดมินน้อยกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมาถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปเจมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำในรวยเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ